ครับ เริ่มการแข่งขันครับ
เร็วเร็วเอ้าเข้าเร็ว
ลองยิงไกลทันทีครับสวรรคโลกคาแคร์
มียาว สายที่นั่งโล่งเลยเหรอเอาแล้วพี่เอ๋ไปไหนอะอ๋อ
เหมือนมันต้นเตี้ย พัดตาไปเข้า
ถ่ายบอลกันอยู่ในแดนตัวเองครับ ทีมโอเพ
แม่พี่จะโทรมาพรช่วยโทรหาแม่หน่อย มันรับไม่ได้ ก็จะเมมเบอร์มือใหม่เบอร์อีกเครื่องนึงก็ลืมเมม
การแข่งขันอีก ครู่นะครับกลับมาได้ทั้งคู่ ไปลูกนี้ไหลคืนกลับมาแม่
เอ้ย เจเดียให้โทรว่าอะไรพอดีพี่
เอาครับ
อ๋อถ่ายวิดีโออยู่เองจะโทรมาได้ไงเนี่ยใช่ไหม
หลังไป
จ้า
ไม่หรอ
ตัวแซวเล่น
กูก็ไม่รู้เงี้ยเหรอ
จ้าขอโทษเออขอโทษเก่งนะ เราผมว่าเมื่อวาน
ลูกนี้โยนมาเข้ามือผู้รักษาประตูครับการเลิก เปิดบอลมา
ชื่อเขาแปลกเนาะ
ไหลต่อดี
มองไม่เห็นอะไรเลย
กาเลิศ
เคาะคืนกลับ
ชื่อแปลก
เดี๋ยวต้องเหยียบไปหน่อยนึงค่ะค่ะ
ไป
มาแล้วแจ้ช้าไปแป๊บเดียว
แจ้เออแจ้มาดีต่อย คอยยันชั่ว
เดี๋ยว เปิดยาวไปข้างหน้าครับไม่ถึงครับ
ยืดก่อนแจ้บอกขอยืดก่อน
ตายก็มัวแต่ไปผสมพันธุ์วัว
เอาเพลงตัดบอลได้ อย่างหาจังหวะเข้าทำกันด้วยกันทั้งคู่ครับทั้งสองทีม
แจ้มาแล้ว
เพิ่งเริ่มต้นเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับยังไม่มีสกอร์เกิดขึ้น
เออก็เห็นอะไรหน่อย
บอลไหลไปทางขวาครับลูกนี้ เอาเพลง
คอยกันมาเลยค่ะ
ไกลแล้วเปิดไปหน้าประตูลูกนี้แม่บอลตกพื้นครับ ผู้รักษาประตูเช็คแล้วครับไม่ตกกรอบครับบอลออกหลังไป จบจากคู่นี้ครับสาย S P E A สวรรคโลกครับไฟฟ้าสวรรคโลกจะพบกับหนองวง X ครัวพารวยบีนะครับนักกีฬามาแล้วเตรียมเสื้อผ้าอบอุ่นร่างกายให้พร้อมนะครับแข่งขันต่อจากคู่นี้นะครับคู่ที่สามในรายการเป็น
เบอร์สิบ สาม
พี อี เอ สวรรคโลกครับ พบกับหนองวง X ครัวพารวยบี
พี่เดียเบอร์สิบสามชื่ออะไร
เตรียมตัวให้พร้อมครับ
ไม่รู้เขาดึงมาจากไหนก็ไม่รู้ ยิงดีอยู่นะ
ลูกนี้แม่เย่ครับ ถูกยิง
นะ
ด้วยบอลออกหลังไป
เรากินข้าวเหนียวไข่ปลาเรืองกันใช่ไหมคะ วันนี้มีคู่เดียวอะเนาะ
ฮะ
แบบว่าไม่มี
อ๋อใช่มีหลายคู่แต่บอลเรามีคู่เดียว
เอ้ย
โอเค บอลแม่ลูกนี้ บอลบอลลั่นครับยังได้อยู่เอาเป็นยี่สิบหก ไหลคืนกลับไปผู้เล่นแดนหลังครับยี่สิบแปด ใช้แล้วเปิดโด่งไปครับเอกบดินทร์โมงสกัดออกมา
ไปเลยยิง
เข้าเท้าศูนย์หน้าล่างโยงครับเล่นหมายเลขเก้าสิบเก้าเอกลักษณ์ เอกลักษณ์ของคุณนายเอกบดินทร์เอกบดินทร์มาที่ภูตบดี ภูตบดี ลูกนี้ครับไปไปไปติดบล็อกผู้เล่นของออลเฟรนครับ ทีมบอลออกด้านข้างไป
หมอวัว
วันนี้มีให้ชมแปดคู่นะครับ
จะมาผสมพันธุ์ตอนห้าโมงเย็น
แปดคู่เต็มๆเลยทีเดียวและหลังจากจบการแข่งขันวันนี้
ใครจะมาวันศุกร์
วันเนี้ยหมอวัว
เราก็จะทำการจับฉลาก
ผสมพันธุ์วัว
ประกบคู่นะครับในรอบต่อไปของแต่ละดิวิชั่น
จะมาส่งตอนห้าโมงเย็นเราเลยโทรไปหาหมอช่วยมาเร็วหน่อยได้ไหมคะ
และก็ท่านก็สามารถติดตาม
หมอบอกโอ้โทรบอก
ผลการจับฉลากครับการประกบคู่ได้ในเพจฟุตบอลฟุตซอลสวรรคโลกนะครับเดี๋ยวแอดมินครูนิวจะทำการ รายงานผลการแข่งขันและผลการจับฉลากประกบคู่นะครับในวันพรุ่งนี้รอบสองจะเป็นการพบกัน ของทีมอันดับสามนะครับอันดับสามของแต่ละสายแปดทีมจับฉลากประกบคู่สี่ทีม เอาสี่ทีมเข้าไปเล่น ในรอบรองส่วนทีมแพ้ครับตกรอบในวันพรุ่งนี้นะครับ ในวันพรุ่งนี้ จับตัวได้แล้วจริงตรงนี้แม่ไปติดเซฟการเลิกครับ บอลไว้ปักบอลไว้บอลฉลับออกด้าน หลังหน้าเป็นลูกบอลออกด้านข้างนะครับเป็นบอลทุ่มนะครับ บอลทุ่มของทีม ออลเฟรนยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับนักเรียนที่นั่งอยู่ใกล้ scoreboard
เอา
เปลี่ยนเลขสองเป็นเลขศูนย์ให้ครูด้วยขอบคุณมาก
อะไรเนี่ย
อ้าวน่ากลัวเลยอันเนี้ย
ขอบคุณมากลูกขอบคุณมากครับเปลี่ยนเลขสองเป็นเลขศูนย์เลยลูก
หมอบอก ถูกใกล้ด้วยตายห่าตายห่า
ใส่เลขศูนย์ก็ได้ลูกใส่เลขศูนย์ก็ได้ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับลูกขอบคุณมากครับ
ข้างหลังเต็มเลยเลือดตาย
ตรงนี้เป็นฟรีคิกครับของออลเฟรด
ตั้งตา
เสียววะ
กึ่งกิ้งกึ่งผ่านไปแม่ลูกนี้เสาสองครับไม่มีผู้
เฮ้ย
เชี่ย
เล่น อยู่ครับ เสาสองมีอยู่ใน tap in เข้าไปนี่มีโอกาสเป็นประตูครับ
เปลี่ยนตัว
เปิดมา ลูกนี้ ฟาวครับขออนุญาตผู้ตัดสินเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับหมายเลขยี่สิบเก้าครับ เอกลินครับพี่เอกออก และส่งเจ้าแจ้ครับผู้เล่นหมายเลขสิบ
เราเปลี่ยนไปได้แล้วเนาะ
ไม่ได้เปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกได้ตลอด
จากกริดเดือนแดนครับลงไปเล่นแทน
ไม่มีใครเจ็บไปเรียบร้อยเลย
ยี่สิบเก้าออกนะครับ
ไม่มีหรอก แก่ๆกันแล้วไม่เจ็บแล้ว
ส่งผู้เล่นหมายเลขสิบครับจักริดเดือนแดนครับเจ้าแจ้ครับลงไปเล่นแทน
กระดูกเหนียวหนา
เอ้า
โอ้กลางวันร้อนเนอะมาตรงนี้ยังจะดีกว่าอยู่บ้านอีกเนาะ
เกมเป็นลงตั้งเตะจากประตูของทีมออลเฟรนยังเสมออยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับในการแข่งขันในช่วงครึ่งเวลาแรก
ไม่ร้อนหรอกยิ่งลาบเป็ดอ่ะ ลาบเป็ดร้อยเอ็ดอ่ะ แล้วไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
ตรงไหนไม่ร้อน
ประกาศย้ำอีกครั้งครับพี
อ๋อตรงนู้นเหรอ
อี เอ สวรรคโลก พบกับหนองวงเอ็กครัวพารวยบีครับแข่งขันต่อจากคู่นี้นะครับนักกีฬามาแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าครับบำรุง
เน้นโปรตีนไม่เน้นข้าว อุ้ย
อุ้ยหัวแตกหล่นตก
ร่างกายยืดเหยียดกล้ามเนื้อ
อย่าฟ้าวนะ
นวดน้ำมันพันมือให้เรียบร้อยถ้าจะลงการแข่งขันต่อจากคู่นี้ทันที
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เซฟได้
แม่ อยากยิงไปตรงตัวของ
โอ้ยเซฟได้
ผู้รักษาประตูครับการเลิก
เอ้ยหัวใจจะวาย ตูเก่งมากอุตส่าห์เซฟได้
อย่างที่แจ้งให้ทราบครับคู่นี้ใครชนะจะเป็นที่หนึ่งในสายทันทีครับ จะเข้าไปรอเล่นในรอบตัดเชือกครับ ได้เข้าไปเล่นดิวิชั่นหนึ่งและดิวิชั่นสองแน่นอนส่วนผู้แพ้ครับ จะได้ไปเล่น
มัวแต่หัน
ป๊าดู
ดิวิชั่นสาม
ยิ้มนะ
บอล
ครับ
ดูบอลนะมัวแต่ส่งหวานยิ้มหวานให้ลูกอะ
ป๊าดูบอลนะ เออ
ตา
ยังหาจังหวะเข้าทำครับทั้ง
ปากหวานนั่นน่ะ
โอ้ยไปกินบ้านเพื่อนเนาะ
คู่ ออกเลนเปิดไปทางขวา
ป๊าป๊าไปคนเดียวอะร้อนจะตายอะ
มองไปหน้าประตูแล้วลองจริงเลย
ทำไมอะ
ไอ้
อ้ายเสีย
แต่ เข้าเฟรมแม่ลูกนี้ไปยิงใต้บอลครับบอลออกไปไกล้เลยทีเดียว
ตายตายตาย โอ ย เอ้ยไอ้หนูอย่าทำป้าเสียวจริงจังวะนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชม
มันฟุกฟุกชนะมาหลายปีแล้วนะแฟน
เก็บลูกบอลให้กับเรานะครับ
ขอเราชนะเถอะแบบเนี้ย แมตช์หน้าแพ้ก็ไปเล่นที่สองก็ได้เป็นไรแมตช์นี้ขอชนะ
อย่าเรียกบ่อยป๊ายุ่งอยู่
เอกบดินทร์ เอกบดินทร์เปิดให้กับเอกลักษณ์ไม่ถึงครับเอาเฟนเอาเฟนแม่ตรงนี้เล่นหลายจังหวะไปนิดนึงไหลคืนกลับมาจากกิจจากกิจเดินแดนเจ้าแต่
อีกบดินทร์เหรอ
เปิดต่อไปทางซ้ายครับ รณรงค์ รณรงค์โยกเข้าในรณรงค์เปิดมาให้กับผู้ตบดีสิบสาม สิบสามดีให้กับเอกลักษณ์ลูกนี้บอลไกลตัวครับบอลเลยออกหลังไป
ดูนะ
ตั้งเตะจากประตูครับของทีมออลเฟรม
เดี๋ยวบอลจบเราไปซื้อข้าวเหนียวกินกันเนาะ
เล่นกันใกล้ๆครับ มาให้กับผู้เล่นหมายเลขยี่สิบแปดของออลเฟรม
อย่าลืมสิเดี๋ยวบอลมันร้อน
มองไกลแล้วก็ลองปั่นแม่ลูกนี้บอลเลยข้ามคานออกไปครับ
โอ้นั่งนี่ดีเลยสบาย ป๊าเรียนเสื้อมาเปลี่ยนแน่ด้วย
ว่า
รณรงค์
ทำไมไม่เข้าบ้านหรือไงต้องมาเปลี่ยน
ก็เผื่อเหงื่อเผื่อนั่งเล่นดูคนอื่นไง
ไหลขึ้นมา
อ๋อถอดเสื้อ
ตรงนี้แม่บอล
โชว์เต้านม
ออกไป
ลงมาแหลมเขาอะเหรอ
เสิร์ชโชว์เต้าตึม โอ้ยปวดขาทรมาน ปวดหลังพอกวาดบ้านก็ปวดหลังอะไรขนาดนั้นวะน่ะ
เปิดเกมขึ้นมาครับ ออเฟน เปิดเข้ากลางไปจับบอลลูกนี้
เอ้ย
ไกลตัวไปครับ
อย่าซะนะคนด
บอลเลยไปเข้ามือผู้รักษาประตู
ี
มางี้เถอะ
การเริ่ม
ขอปีสักคำ
ให้บอลไปกับธนรงค์ธนรงค์มาให้กับเอกดิน
พาต้าหงายหลังล้มอ่ะไม่จับไม่ทันนะอุ้ยพาต้าจะใส่กางเกงเหมือนพี่คนนั้นเลยอ่ะ
เปิดไปนี่โอ้โห
เอ้ยหลุดมืออีก
เข้าหัว สุดเฉาอยู่แล้วครับ ผู้รักษาประตู เข้าแพ้ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครวะ
เฮ้ย
ไม่ได้ ออเฟนเดินทางซ้ายออกคืนกลับมายี่สิบแปดตั้งป้อมแล้วทำชิ่งข้างในลองยิงนี่โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย super save เว้ย
การ เริ่มลงเท้าสกัดไว้ได้
super save
บอลไม่แรงนะครับแต่ทางบอลนี่
ย่าล้างอุ่นให้เหรอ ไม่เป็นไร
มันทำท่าจะเสียบเสาสองครับ การเริ่มครับเองไฟเท้าครับสกัดไว้ได้
จะหมดครึ่งแล้ว
โอเคเปิดขึ้นมา
เออ
เออ
ดูต่อกันดีครับสกัดมา
เฮ้ย เอ้ย
เอ้ยระวังบอลเออ
เป็นบอลทุ่มครับของ
มีการให้มาต้าเลยนะ
แม่เดียกันมั้งโดนมือแม่
ทีมสวรรคโลก
ก็ไม่ใช่
เดียเนี่ย
คาแคร์ครับ
แค่แบบว่าทำท่า
อ๋อ
สกอร์ในครึ่งเวลาแรกยังเสมอกันอยู่ศูนย์
ไม่ได้เขากันให้ได้เลย
ประตูต่อศูนย์ครับ
แม่เดียมือกลาง
ได้ ยอด
คู่นี้เป็นคู่ที่สองในรายการนะครับ
อันนี้ก็ตีกัน
เล่นบอลหนักโอ้โห
ไม่โดนไม่โดนบอล
สองประสาน
วันนี้มีทั้งสิบแปดคู่ครับ
ไม่เดียโดนบอลให้น้องพัตต้าดิ
คู่นั้น
เออ
อ่าขอโทษกันครับไม่เป็นไร
มันมาทางพาต้าเลย
นะครับขอโทษกันไม่
อะไรนะ
<laughs> มันมาทางพาต้า
เป็นไร
มันก็เล่นหลอกแล้วเขาอย่างนี้ต่อเลยเต็มเต็มเลยอ่ะ
เลยเมื่อกี้ เออ
แล้วก็ขอขอบคุณคู่แรกในวันนี้ครับ เอ ซี บี เอ็กซ์ มาดามเก๋กับน้องกลับอะคาเดมี่ครับ
เออใช่ใช่ตรงนั้นเลย
สิบเจ็ดนาฬิกาตรงเป่านกหวีดคิกออฟทันทีครับแม่ต้องขอขอบคุณมากตรงเวลา
ออกเข้าไปเลยเด้อ
และก็รอติดตามครับ น้องกลับ เอฟ ซี ครับวันนี้จะพบกับซัมมิตโอ้โหคู่นี้มันแน่นอน เตรียมตัวซื้อกับคงกับข้าวให้เรียบร้อยครับ มาชมฟุตบอลมันๆกัน ต้องขอขอบคุณครับทางเทศบาลเมืองสวรรคโลกครับท่านนายกสมชาติวรพันธ์ท่านรองสมเกียรติวรพันธ์ครับ
เขาเล่นเตะสอนไปทุ่ม
ให้การสนับสนุนงบประมาณครับ ในการจัดการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนนะครับเป็นประจำทุกปีครับ เทศบาลเมืองสวรรคโลกของเรา
เอ้ย เต็มหัวเลย
มาถึงผู้เล่นของอุ้ยลูกนี้จับได้อยู่ครับ เจ้าฟ้าครับสกัดออกมา
ไปทันไหมพัตต้า
บอลลงเข้าเท้ายี่สิบหกมีสุชาวครับยังบอลลุยนี่ยกแม่บอลมันฮุกช้าไปนิดนึงครับ ยิงด้วยซ้ายลูกนี้แม่บอลมันทำท่าจะฮุกแล้วไปฮุกหลังประตู
พรุ่งนี้พัตต้าไปเรียนบัลเล่ต์นะคะ
อื
ครับ
คะ
มนี่กางเกงบัลเล่ต์หรือเปล่า
แม่เดียจะไปเชียร์พาต้าเต้นบัลเล่ต์ที่กรุงเทพไหมคะ
โอ้
คู่ที่สามครับพี
ยโดนสารมีด่าอยู่
เอสวรรคโลกหมอวงเอ็กโคพารวยบีคู่ที่สี่ครับนี่หนองกาบ
ค่าบัตรเข้าชมหนึ่งพันบาทค่ะ
เอฟซี พบกับซัมมิต
โอ้ไม่ไปหรอกค่ะ
คู่ที่ห้าบ้านไร่เอ็กซ์เสา
ไม่ไป
ไม่จริงพูดเล่นพูดจริงอะ
เทาทอง พันข้าว
นึกว่าพูดเล่น
พบกับสรวิทย์
แค่ชมเนี่ยนะ
คู่ที่หกดำรงชัยฟาร์มเอ็กซ์เสแห้งพบกับกอเสรี
ถ่ายวิดีโอมาได้ไหม
ได้
ชมทางวิดีโอแล้วกัน
วัฒน์คู่ที่เจ็ดครับเก้าเก้าเก้าสู้ติดยน
มันจะขนาดนั้นน่ะ
พบกับหนองมนเอ็กซ์พารวยเอแล้วก็ปิดท้ายด้วยคู่ที่แปด
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรชีพรจะร้องเลยอ่ะ
โอสวรรคโลก พบกับดำรงชัยฟาร์มเอ็กซ์เจสปอร์ต
เฮ้ยร้องเลยยังไม่ทันได้ยิง
มันอยู่
ดีไซน์
เลย
กันตลอดมันอยู่กันตลอดเลยเนาะ
เออจะหมดเวลาแล้วครึ่งแรก
คู่ครับวันนี้ ชมกันเต็มๆเลย
แล้วเล่นกับลูกไง
เขาเขาเป็นต่อพรเขาเป็นต่อพี่เอ๋บอกเขาเป็นเด็กกว่าเขาคล่องกว่า
ทีเดียว ส่วนในวันพรุ่งนี้ครับเป็นรอบสองจะมีท่านชมวันละสี่คู่
เขาต่อ แต่เราเสมอได้ก็ต้องจับฉลาก ถ้าจับฉลากก็แล้วแต่ดวงแล้วล่ะ
แล้วก็ต้องปรับเวลาการแข่งขันครับเป็นครึ่งเวลาละสิบห้านาที
สลักคือสลักอันนี้ให้ให้พัตต้าไปนะ
ในรอบสองนี้ถ้าผลจบลงเสมอกันเตะจุดโทษครับฝั่งละสามคน
เสมอ อ้าวไม่ไม่จับฉลากเว้ยเสมอกันแต่จุดโทษเหรอ
เพื่อหาผู้ชนะรอบในรอบต่อไป หมดเวลาการแข่งขันขึ้นเวลาแรกครับเอาพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมาชมการแข่งขันในช่วงครึ่งเวลา
พี่เอ๋บอกจับฉลากมาจากไหน บ้านเล็กอ่อนแล้วเงี้ย
รอสักครู่
คุยตายไม่ได้หนี่เต็มหัวเลยกูต้องหาทางเคลียร์หนี้ก่อน
หงายหลัง เอาไปแล้ว อืม โอ้โหหัวชนหลัง
อ๋อไม่เห็นเลย เสียงพี่เอ๋ป่ะเมื่อกี้
ได้
จะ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 ใจ
แต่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 
เจอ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 
โทรหาช้าไปสองเสี้ยววินาทีเองก็โทรถาม
<laughs>
โอ้ไปแล้วไปส่งมอเตอร์ไซค์อยู่
ไม่ยอมเอาเก้าอี้มาให้เลยเราต้องใส่จักรยานมาเก้าอี้เราอะ ทิ้งตลอดเลยถ้าแข่งบอลแล้วลืมไม่ไม่สนใจใครแล้วบอกโอ้ยไม่โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย ลงอ่ะ เอา
ตรงนี้เป็นการปั๊มที่บอลครับ
น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
ถือว่าไม่เป็นการฟาวล์
เลย ต้าแบบนี้เพราะต้ายืนกับพี่จันบอลไม่ทันนะ
ก็กลับคาร์บี้ครับ ครั้งต่อไป
เอ้ย
ฝึกซ้อมครับแล้วก็กลับมาร่วมการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งนะครับมารับเงินประกันทีมคืนไปแล้วนะครับขอบคุณมากครับ
ใจเย็น
พรเจ๊ปัญญาอ่อนมากเลยพร เข้ามาเช่าร้านอะ
เอาละครับคู่ที่สามวอร์มรอแล้วพร้อมขอบคุณนักกีฬามากๆครับ
คุยกับเขาไปครึ่งชั่วโมงอะ คุณหน้าเนอะแต่นึกไม่ออก
พร้อมเลยทีเดียวไฟฟ้าสวรรคโลกพบกับ
ถามเขาด้วย เออรู้จักพี่เอ๋รู้จักครับ
หมอโป๊กเอ็กครัวพารวยบีนี่
ผมเล่นแบดมินตันกับรองเกียรติอะครับเอ้าเหรอ
วอร์มรอครับ
โอ้ทีมอินซีผมมาตั้งแต่เปิดสนามแรกๆแล้วเหรอเหรอ
ยืดเหยียดกล้ามเนื้อให้พร้อมหมดเวลาลงการแข่งขันต่อจากคู่นี้ทันทีครับ
คุยกับเขาไปผ่านครึ่งชั่วโมงจนกระทั่งทำสัญญาพอเซ็นพอเขียนชื่อที่อยู่ เป็นชื่อผู้หญิงเนาะพอที่อยู่ถนนประชาราษฎร์เอ๊ะมันถนนบ้านแม่พี่นี่หว่า แม่พี่อะเจ๊รู้จักไหมรู้จักครับ เมียเขาพูดเลยอันนี้ลูกเดชการช่างอะครับ
ไหลไปจริงนี่แม่ บอลไปติดผู้เล่นของ
เจนะ สมองมันบุกเข้ามาเลย
ทีมสวรรคโลกคาแคร์ครับออกหลังไปได้เตะ
ก็เจ๊อะสั่งเขาทำไม่ได้นะที่ม้านั่งสำรอง
เมื่อวานนะนะ
มุมทุ่งอีกครั้งหนึ่งครั้บตูเก็บบอลหน่อยตู
โอ รู้จักเขาหวัดดีกันมาตั้งนาน ตอนแรกๆก็หวัดดีกันแล้วไม่เจอกันนานลืมสมองลืมเลยเจ๊บอกตายน้องก็ปล่อยให้พี่ปล่อยไก่มาตั้งนานเนาะตายจะบอกตอนแรกก็รู้แล้วนะ
ไอ้ตูเนี่ยเดินผ่านไอ้ตูกัน ไหลมาสั้นๆลูกนี้แม่จับบอลจังหวะแรกไม่ดีครับ
จำไม่ได้สมองพร ว้า อัลไซเมอร์เนาะอย่างเงี้ยคือจำเรื่องใหม่ๆไม่ได้อะ
เปิดแล้วลง
มานี้เร็ว
ลูกนี้ต้องเตะสกัดทิ้งออกไปครับ
บอกโหปล่อยไก่เอ็กเอ็กเอ็กเลย
เตะที่
บอลเดียว น้องนาวินไหน
<laughs> ดาวินตลอดของเขาเหรอ
ก็ยังไม่มีสกอร์นะครับ
เอ้ยเอ้ยอะไรขนาดนั้นนะฮะดาวิน
เหลือกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์
ไม่ใช่หรอก
ดาวินยังไม่ได้กินอะไรด้วย
เอาละครับพลลง
เร็วเร็ว
พลลงเปิดไปทางขวาแม่
ไปเรียกคนนู้นส่งมาให้
ลูกนี้
<laughs> ดูไอ้ดาวินกระโดด
เหลือบไปเห็นเจ้าแจ้แป๊บนึงแล้วก็เติมเข้าไป
เออฉลาดนี่มา กระโดด
อ้วน ตาต้าหาพี่เอ็นฟิลไหม
เพียนฟิวเนี่ย เพียนฟิวกำลังประกวดอยู่นะมันจะได้อะไรอะไรชายแมนอะไรดาวเดือนอะไรมัน
เด็กไม่ตามพี่เอกไม่ตามไข่เรียกอยู่ ชาวแดนเรา
ไหลขึ้นมา
บอก
แม่จับบอลลูกนี้
อะไร
พี่เอ็นฟิลไหม
ไม่ดีครับพลลงใช้ตัวบังบอลไว้แล้วบอลก็กลิ้งออก
หาพี่เอ็นฟิลไหม
เห็นเปล่าพี่เอ็นฟิลนั่งนะไปดิไปจับไปไปทักพี่
หลังไป เป็นลูกตั้งเตะจากประตูครับของทีม
ไปทักที่พี่ฟิลไป
ไปแต่เช้าให้ดู
สวรรคโลกคาแคร์
ไม่ไม่ไม่ก็อยู่นี่
ชอบเล่นแต่กับป้าโด่งอะเนาะ ไอ้แคทไอ้แคทมันรู้รู้ไหมน่ะเจ๊ว่าไอ้แคทไม่รู้แน่เลยวะ
เฮ้ย อุ้ยรู้
ฮะ
ยิงลูกนี้
อ๋อไม่ว่างเหรอ
ต้องออกกำลังกายโทรบอกแล้ว
ข้ามคานออกไปครับออกไปด้านนอกแล้วครับ
อ๋อทุกทีมต้องมาแล้วน่ะ
ดูดูโพสต์ฟุตบอลอยู่ไหนแล้วเอ่ย
พลาดได้ไง
ต้องออกกำลังกายก่อนเสร็จหกโมงกว่า
อืม
เดี๋ยวจบคนที่เราซื้อข้าวเหนียวก่อนที่จะกลับบ้านเลยเหลือดูต่อ
อยู่ดูก่อนต้องจับฉลากกันอีกอ่ะ
ดูเปิดข้างหน้าครับ
จับอะไรก็ชนะไง
เออ
แล้วก็จับ
ไม่ไม่ผู้พัดพัดแอนฟิลเจอใครพรุ่งนี้ไง แต่ดูก่อนแข้งขาไม่ค่อยดีอาจจะกลับปวดขา
ใช่เราก็จะอยู่เราจะไม่อยู่เราจะอยู่เราจะมาหาเราจะไม่อยู่เราก็กลับ
ตรงนี้
แต่
แจ้
ก็คงจะนั่งอยู่ดูฟังเขาคุยกัน
กริเปิดบอลขึ้นมาอีกแล้ว
ว่ามันละ
แม่
โอ้ยไม่มีใคร
ต้องชมกันไปครับ วีรพล
บ้านมันร้อน
ออกมาบล็อกบอลไว้ได้
ทำไมไม่พี่มาวะถ่าย เอ้า เขาฟิตนะเนาะเด็ก
ออกคืนกลับไปแดนหลังครับแม่ชิงสวยจังหวะนี้
แม่งวิ่งบอกหัววิ่ง
จังหวะนี้ผู้เล่นของเอาเพลง เปิดไปทางซ้าย
วางเด้อ
เอากลางมาแล้วยิงโอ้โหไม่เต็มเท้าครับตรงนี้เติมขึ้นสวยทีเดียว
โอ้โห เสียวจุงเบย
วิ่งเร็วตลอดเลย นะ
อันนี้สวรรคโลกคาแคร์เจออะไรนะลืมละออเฟม
ออฟเฟ
เปิดบอลพุ่งยาวขึ้นไป
เดี๋ยวจะลงวิดีโอลืมตลอด
แต่ถึงบอลต่อลูกนี้ดีดไป
บอลเลย
แฮนด์บอลครับไปใช้มือ
แอนบอลเลยได้ลูกโทษไหม
สินก็เรียกมารับไป
เหลือง
หนึ่งใบเหลืองครับคุณลืมบันทึกบันทึกหนึ่งใบบันทึก
แย่รับเข้ามาเลย
ไปสู้
มีลูกสูตรไหม
ออเฟรมครับ
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง จ้องบวกจ้องเป็นจี
เตะครับหนึ่งใบเหลืองครับ อย่าไปเจตนาใช้ แขน ดักบอล
โอ้พี่โน้ตบังหมดเลยอ่ะเอาเออขยับละขยับละ
แก้แก้จักริด ปั่นโค้งๆแม่ในเอกลักษณ์ครับบอลมันแรงครับออกหลัง
ว้าพี่แจ้พี่แจ
แรงมากเลยแจ้แจ้เตะไป้ลูกแตงโมเลยนะแจ้
ตัวนิดเดียวอะแรงเยอะจริงเบย
เตะลูกแตงโมเลยนะ
อุ้ยออกตกใจ
ออกไปแล้วครับ
ตกใจ
เออน้องคนที่มันซื้อหมวกที่ไหนวะเนี่ยที่ไอ้เก้จะไป
ไหนอะหมวกอะไรอะ ร้อนไหม แต่มันก็เท่เหรอแต่ว่ามันร้อนนะ
เป็นบอลทุ่มครับของทีม
น้องนายหมวกน้องนาย
สวรรคโลกคาแคร์ แจคืนกลับมา เอกบดินทร์ออกมาบุญลงบุญลงมองคืนกลับไปเอกบดินทร์ เอกบดินทร์ โอ้ จึ๊กยิงผ่านลูกนี้แม่ไม่ตกกรอบครับ
อ่าทั้งหมดแล้วอ่ะ ไม่หนุกเลยบอลวันเนี้ย
อยู่การเตะจากประตูครับเป็นบอลสั้นๆวางไกลแล้ว บอลขึ้นไป
บอลไม่หนุกหรอเราว่าหนุกแล้วเนี่ยมันเสียว
ลูกนี้ผู้สินไม่ว่าอะไรครับ
หัวใจจะวายเนี่ย
เดินมาที่ดีพี่เชา พี่เชา
พี่ตายพี่ตายเช้าล้มเลย
อยู่ด้านหลังครับ
<laughs> เช้าบอกก็ไม่ไหวแล้วนะ
พร้อมแล้วผู้สินเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับทีม
เมื่อยเรื่องเรื่องเมื่อย นั่งแม่ง
เอาเฟรมครับ
ยังมัดรองเท้า
บอกเลย
หมายเลขไหนออกครับ สี่สิบเอ็ดออกนะครับและส่งหมายเลขแปดสิบแปดครับ
ไปออกมาข้างนอกค่ะ
ลงไปเล่นแทน
อีกสองวันจะร้อนมากเลย
ที่นี่เหรอ จะคุยเลย
สามสี่สิบองศา
เด็กนักเรียนเลยค่ะ
องศา
ให้ลูกเรียนแค่สิบโมงแล้วพอไปบอกบอกว่าบอก
เอาพอละพอละแม่มึงไม่ไหวละ ซื้อพัดลมไอ้น้ำไปให้แล้วกัน
เราวิ่งไปยีบางไม่แรงแต่รอ
ฟรีคิกของสวรรคโลกคาแคร์ครับ
ตายลมเอ้า
เปิดไปลูกนี้แม่ไม่ติดตัวผู้เล่นของออเฟรมครับ
โดนลูกอีกแล้ว ยิงเลย
ดูหนักก็ดี พยายามได้ทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับทีม
ซื้อพัดลมแอร์ที่แบบตัวใหญ่ที่ว่ามันเย็นๆดีกว่าเนาะ
สวรรคโลกคาแคร์
เราซื้อพัดลมใหญ่ไอ้ซื้อแอร์ใหญ่แล้วเนี่ยติดในห้องสองคอแม่งเลยใกล้เครียด
กลางวันเราไม่ไหวแล้วเราซื้อเป็นพัดลมแอร์ดีกว่าที่ว่าที่เขาว่าตั้งตอนในวัดอะอันนั้นน่ะเย็น
บอล ด้านหลังเลยครับบอลที่ใช้บอล มาแล้วครับขอบคุณมากครับ
ซื้อที่ไหนราคาเท่าไหร่วะนะ
อย่าวิ่งเดี๋ยวแย่งลูกสาวนั่ง
ไปลง
พัดลมไอ้น้ำเมื่อวานเราใส่น้ำปุ๊บมันเดือดพักพักพักพังเลยระเบิดไปเลย
หมายเลขพุ่มอีกครั้งหนึ่งครับ
ไม่เดือดอะ
เราก็ไม่เข้าใจมันคงมีระบบอะไรที่เสีย
โลกคาแคร์
ปุ้งปุ้งปุ้งสักพักค่อยๆดับเลย
เออระเบิดเนาะ
เราเราสงสารมันเลยจะซื้อใหม่ละ
สารเธอเธอจัง
เราซื้อแบบที่ไม่ต้องเติม
เรากินข้าวเทหมดเวลาแล้วเร็ว
เดี๋ยวโค้งหน้าประตู
น้ำอะ
เร็วเร็ว
ลูกนี้โมงแม่ไปโดนใต้บอลครับ
ซื้อแบบที่ไม่ต้องเติม
ผมไปไหนได้
ทางออกไป
น้ำอะ
ไก่เดินไปเป๋แล้ว หอมเหรอ คือปาพี่ดึกไปหน่อย
ทนแล้วกันไม่มีไม่มีตัวเปลี่ยน
เวลา
อีกสามนาที
สามนาที
โอเคครับยังเคาะบอลกันอยู่ในแดนตัวเอง
เฮ้ยเร็ว
ว่าตัดบอลมาแท้ตัดติด
เกี่ยวแล้วเจ้าแจ๊เปล่า อ๋อ
ไหลต่อมาสุเชาสุเชาเติมยิงครับ
เช้าเช้าเช้า
เอ้ยลูกนี้ก็ลึก้ไม่เข้ามือผู้รักษาประตูครับ
อุ ย ติดหัวหน่อยเนาะติดหัวยาปั้งเข้าจบเลย
โทษ
กรีสนั่นกันสนิท
อะไร
ฝากเขาหวังเอาไว้ที่สองทีม ก็คือทีมเผาพัตตา
หายแล้วขออนุญาตผู้ตัดสินเป็นตัวผู้เล่นครับหมายเลขสี่ครับของออเฟรมออกครับ
กับ ทีมสวรรคโลกคาแคร์
แม่เดีย
หมายเลขสี่ออก
ทำไมจ๊ะ
ทีมหล่นคือ
และส่งผู้เล่นหมายเลขสิบเก้าครับ
ลูกอมหล่นเหรอเอาไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวแม่เดียล้างน้ำให้นี่มา
ลงไปเล่นแทน
มันล้างได้พวกเนี้ยเพราะมันล้างมันก็ละลาย
ทางเดิน เปิดไฟเลยก็ได้นะครับ มีบอล้
เอ ยซ้ำเลยแจ้
ไหลต่อมาตาติดลูกนี้ยิง
ไป เจ๊ยิงต่ำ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 เลียดๆได้ไหม
บอลมันไม่ พุ่งครับ บอลก็เลยออกไปด้านนอกขอบคุณครับขอบคุณผู้ชม
ตื่นเต้นเว้ย อ่ะ เช็ดปาก
เสียงวิรัตดังอะไรอ่ะ พูดว่าอะไรนะ
กูกูตัวกูตัวหลังเว้ยเฮ้ย
เอาไปหน้าประตูแม่ลูกนี้
เฮ้ ย
ดันตูดกันทำไมเนี่ย
เล่นกันใกล้ไปครับ
เอ้ยเฮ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 ้ยฟังได้แค่นั้นพี่อะเบอร์มันจะไปว่าเฮ้ยเฮ้ย ฟิลเดย์พูดอะไรรู้ไหมฟิลไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ฟิลบอกแม่เวลาฟิลแข่งเดย์ตะโกนอะไรฟิลไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยเฮ้ย
ลูกนี้ฟาวครับ
ไก่ชี้ใหญ่เลย
ได้แล้วฟรีคลิก
วิ่งไปที่จุดเกิดเหตุ
เออก่อนหมดเวลาสุดท้าย
นอกกรอบเขตโทษครับ
เถียงกันมากืนนะ
เฮ้ยเอาให้เข้าเลยนะมันเลยนะเข้าแล้วมันเลยนะ
อย่ามาเถียงกันมากืนนะ
ใครอะลูกสูด พุ่งไปข้างหน้า
แค่
โฟหมี
แค่ไม่ต้องสูงเกินนะ
เอาเลียดต่ำ แตงโมระเบิด
ฟรีคิกของ ของโลกคาแคร์ครับ มีผู้เล่นหมายเลขสิบครับ
สวยมากเลยนะอยู่ในมุมกล้องด้วยอันเนี้ย
เดียอาบิลแดง
ไม่ต้องขยับเลย
อยู่ที่บอล
ตุงตาไข่ เอ้ยเอาดีๆหน่อยเอาดีๆหน่อย รอซ้ำนะรอซ้ำ
จริง
โอ้ติดกำแพงติดอีกโอ้โห
ลูกนี้ไปติด ผู้เล่นออฟเฟนครับมองครับคุณเบ้ดูหน่อย
จะไปไหนเนี่ย
เอาโดนไข่ไปลง
ไม่ทันได้กินครับ
เอาใครใคร
<laughs> โดนเขา
พูดไปได้ยังไงเข้ากล้องด้วยน่ะ
น่าจะโดนจุดยุทธศาสตร์ครับ
เฮ้ยคุณแม่มาน่ะ คุณแม่มา
อย่าสเตย์ฉินลูก
แม่ใคร
แม่มากับเขาน่ะกลับแล้วไปไหนน่ะ
ฉีกไม่ได้ลูก
ไปไหนอะ แม่มาแล้วไปแล้ว ยังไงกันนะ อ่ะ แปลว่าอะไรวะมาแต่ไง
เอาผู้เล่นที่บาดเจ็บแล้วมี
ซื้อจิงจูฉ่ายมาแล้ว
แพ้ลงไปนะครับต้อง
ซื้อส่งเลยเป้
ออกนอกสนามนะครับ
อยู่ที่บ้านเนี้ย
เดี๋ยวรอผู้สินเรียกลงไป
พอเหนื่อยแล้วฝากของขวัญไปให้หลานเด้อ รถแดงมาแล้ว
ลองยิงไกลอ่าเชิญลงได้เลยครับลงได้ครับเชิญได้เลย
ไงไม่ไปเอาละเอาของขวัญไปให้หลานก็ดีใจละ ฝากรถแดงไปแล้วก็ฝากเสื้อผ้ากลับ
ก็ถ้า ผลจบลงด้วยการเสมอกันก็ แบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนครับทั้งคู่ก็จะมีเจ็ดคะแนนเท่ากันครับ และก็ต้องหาทีม
เตรียมจองร้านอาหารใหญ่เลยทีเดียว
ที่หนึ่งที่สองในสายโดยการจับฉลากครับจับฉลากทีมเตรียมฉลากไว้แล้ว แต่เวลายังไม่หมดครับดูจังหวะนี้
เอ้ยน่าเข้าอ่ะโอ้โห โอ้ยน่าเข้าเนาะ
สอดขึ้นมาแถวเสาสองค้รับ
โอ ยยาวปกติอย่างนี้ไม่พลาดแล้วเนี่ย
ดีไม่โดนไม่เต็มบอลครับพุ่งไปโดนใต้บอลแล้วข้ามคานออกไป
ลูกโทษแล้วมั้ง
อาจจะเป็นประตูตัดสินเกมเลยก็ได้เมื่อสักครู่นี้
โอ้ยบอลมันเว้ย เฮ้ย
แกแกเข้าไป
ไม่มีแล้วไอ้จาย
ปีเทจะขึ้นไปครับได้แต้ม
อ้ายมีใครไว้ ตาย
แกได้แกได้
จะเป็น
ตาย
ทาง
ลูกนี้แหละลูกนี้แหละ
ยาว
ไปที่เอกครับ
ลูกนี้แหละลูกนี้แหละ
โอ้
เปิดเข้ามาลูกนี้
ย ตายเอ้ยไม่ทันแล้ว หมดเวลาแล้ว
รับกวางลูกนี้ปั๊มบอลครับ
หมดเวลาแล้ว
เป็นบอลทุ่มของ
ไม่หมดอีกเหรอ
ทีม
ยี่
ออลเฟรม
ยี่หกนาทีแล้วนะ น่าจะหมดแล้วนะ
เวลาบาดเจ็บไง
รถนานนะ พอหมดไปเถอะนี่ลูกโทษ
ดูกลับมา การเปิดไปอ่าตรงนี้ยังเข้าเท้าผู้เล่นฝั่งเดียวกันเปิดไปครับโอกาสเสาสองมีไหมแม่ไม่มีใครครับการเลิกรับบอล
เออ
เร็วเร็วเร็ว
ได้ครับอ้าว
มาแล้วลูก
เร็ว
บอลยาวไป
นี้แล้วยิง
คนเดียวเลย
ทางทีมจักรีครับ
แล้วหมดยิงแล้วหมด
เอก
ยิงแล้วให้หมด
เปิดรับ
ทำได้อยู่แล้ว
ออกมาจากกิจจากกิจวนหนึ่งรอบแล้วเปิดไปทางขวาอีกครั้งหนึ่ง
เออจะ จักกิดจักกิดจักกิด
ผู้สาบดีผู้สาบดีเปิดเลี้ยงเข้ามา
ใครซ้ำไหม แถวสองไม่มีเลยโอ้โหปิดปิดปิด
แถวสองไม่ใช่ผู้เล่นของสวรรคโลกคาแคร์ครับ
ปิดโอ้โหเต็ม
ฝาครับไม่เป็นไรครับขอโทษกันครับ
เออ จะหมดเวลาอยู่แล้ว
เราก็เล่นมา รับไปหนึ่งใบเหลืองครับผู้เล่นหมายเลขสิบจักริดเดือนแจ่มครับ
จะหมดเวลาอยู่แล้วจากกิด จะหมดเวลาอยู่แล้วจากกิด
ฟรีคิกของ
จะหมดเวลาอยู่แล้ว
วาสนา
ทีมออฟเฟรม
อย่าชนะลูกสุดท้ายเนี่ย
เปิดมาทางขวา
ปิดปิดปิด
ลูกนี้
ปิดปิดปิดหมดเวลา
เอาแล้วครับเปิด ไปยิงยิงยิงโอ้
เฮ้ยเหี้ย
ยคานครับโอ้ หมดเวลาการแข่งขันครับอ่าเดี๋ยวจับฉลากเลยครับเพื่อหาทีม
เออ